โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา
ช่วงอาหารดีมีสุขภาพ ร่วมสร้างสุขภาพดีโดย ยูฟาร์ม
กลับเข้ามาสู่รายการชีวิตชีวาค่ะ ช่วงอาหารดีมีสุขภาพแน่นอนช่วงนี้หลายคนรอคอยนะตื่นแต่เช้ามารอชมเลยนะว่าเดี๋ยวมื้อกลางวันมื้อนี้เราจะทำอาหารอะไรดีที่จะดีต่อสุขภาพวันหยุดแบบนี้มีเวลาทำมีเวลาไปจ่ายกับข้าว
ครับ
วันนี้มีเมนูมาฝากเป็นเมนูที่แบบอาจจะใช้เวลานิดนึงเป็นเมนูที่ดูมีความเป็นกลิ่นอายของฝรั่งฝรั่งอยู่ แต่ว่าพยายามพยายามผสมผสานความเป็น
อินเดีย
ตะวันออกเข้ามาด้วยนะ
นะ ครับผม
ก็เลยจะเป็นเมนูสุขภาพอีกเมนูหนึ่งที่น่าสนใจและต้องอร่อยแน่ๆเลยทีเดียว วันนี้เราจะมาขอสูตรพิเศษนี้นะคะ จากอาจารย์พงศ์สุระธัญเจริญอนุกูล หรือว่าอาจารย์โย อาจารย์อยู่ที่สาขาวิชาการประกอบอาหารเพื่อสุขภาพวิทยาลัยการแพทย์บูรณาการ จากมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตค่ะ สวัสดีอาจารย์โยค่ะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่หญิง
อันนี้นี่มือมือหนึ่งของธุรกิจบัณฑิตเหมือนกันนะเนี่ยอยู่ที่อะไร
ไม่ไม่มือหนึ่งครับ
<laughs> แต่ว่าเห็นบอกว่าทำอาหารได้หลากหลายมากเลย
<laughs> ครับ ครับผม
วันนี้อยากได้เมนูแบบว่าเอาที่มันดูหรูขึ้นมานิดนึงแต่ว่ายังมีความเป็นสุขภาพ
ได้ได้เลยครับ
มีกลิ่นอายแบบของพวกสมุนไพรอยู่
ได้เลยฮะ ครับผมสเต็กไก่อบขมิ้นนะครับแล้วก็ใช่เป็นสเต็กไก่เลยนะครับ
สเต็กไก่ อบโอ้โห
อบกับขมิ้นนะฮะซึ่งขมิ้นมันก็มีประโยชน์ของเขาอยู่แล้วเนาะก็จะเป็นที่สำคัญก็คือจะเป็นซอสนะฮะซอสซอสเป็นซอส
ดู ว้าว ใช่ใช่
บัตเตอร์มาซาลาเป็นเครื่องเทศของอินเดียนะครับแล้วก็จะประกอบไปด้วยห้าเครื่องเทศนะครับเป็น
อ่า ค่ะ
เครื่องเทศที่มีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์ของเขา
อันนี้คืออะไรบ้างนะคะอาจารย์
อ่าตัวนี้จะเป็นไก่เราเราใช้ไก่แล้วเราก็ตัดหั่นแต่งมาเรียบร้อยแล้วเนาะ
อ่าจะใช้อกไก่ใช้น่องไก่โซ่สะโพกไก่แล้วแต่ชอบ
อกไก่ก็ได้ แต่ตัวนี้มันจะมีความนุ่มต่อมาก็จะเป็นเดี๋ยวเกลือพริกไทยนะฮะ
อ่าเกลือพริกไทยค่ะ
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นอ่ามัสตาร์ด
ขมิ้นค่ะขมิ้นชัน
ขมิ้นนะครับ ปาปริก้าอันนี้ให้เขามีกลิ่นมีสี
ปาปริก้าเผ็ดเผ็ดน้อยหน่อยอ่าเผ็ดน้อยหน่อยเน้นเน้นเน้น
นะครับผมขออนุญาตเน้นดีกว่าเนาะ
อ่า
เราใช้น้ำมันรำข้าว
โอเคได้ค่ะ
ต่อมานะครับมาเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับพี่หญิง
ได้เลยได้เลยค่ะได้เลยค่ะอาจารย์โย
นะครับขั้นตอนแรกเดี๋ยวผมจะใส่มัสตาร์ดก่อน
เอา
อันนี้หมักธรรมดาเลยนะครับเพราะว่า
ค่ะ
จริงๆอ่ะง่ายมากเมนูนี้ที่คิดมาให้ กระทะเริ่มร้อนเราใส่น้ำมันได้เลยนะครับเป็นน้ำมันรำข้าวลงไป
ค่ะ
ผมจะใส่ไก่ลงไปก่อนเอาด้านหนังลงไปนะฮะ
ค่ะ
อ่าไม่เป็นไร ครับเราก็จะใส่เฮิร์บลงไป
เอาล่ะลงไปแล้วโรสแมรี่กับกระเทียมนะคะ หอมเลย เตรียมเข้าเตาอบ
ใช่ครับ ใส่เป็นเนยลงไป มะเขือเทศสดนะครับ ลูกพรุน
พลับ อ่ะ ลูกพรุน อ่ะลูกพรุน
ใช่ครับ ใส่ลงไป หอมใหญ่ หอมใหญ่สับ นี่พอเริ่มใส่เริ่มขึ้นสีละ เดี๋ยวเราใส่กระเทียมลงไปนะครับ อ่า สักครึ่งหนึ่งเนี่ย แล้วก็ใส่ด้วยเห็ดนะฮะ
ค่ะ
ใส่ทุกอย่างลงไปเลยนะ อืม เห็นไหมครับ เยอะนะ
อืม
อ่าเสร็จแล้ว
โอ้โฮ เรียบร้อย สเต็กไก่อบขมิ้นราดซอสบัตเตอร์มาซาลาอาหาร ห้า ดาวของเราในวันนี้นะ
ครับผม
สุขภาพล้วนๆด้วยความตั้งใจของอาจารย์โยเลยนะคะ
อันนี้นะ ครับผม
ไม่มีพวกผลิตภัณฑ์นม
ฟรีแลคโตสนะครับพี่หญิง
เอ่อไม่มีอ่ะไม่มีแลคโตส เอ่อไม่มี
ไฮแอน
อ่าไม่มีกลูเตน
กลูเตน ครับผม
แถม High Antioxidant แล้วก็สารพัดทุกอย่างเลยเรียกว่า
High Fiber สารพัดสารสิ่งนะอยู่ในนี้
ตั้งใจในการสร้างสรรค์เมนูนี้มากๆให้กับแฟนๆรายการชีวิตชีวานะคะ เพราะฉะนั้นลองนำเมนูอาจารย์ไปทำดูแล้วรับรองว่าต้องอร่อยแน่ๆ หน้าตาดีมากเลยสำหรับสเต็กไก่อบขมิ้นราดซอสบัตเตอร์มาซาลาค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะอาจารย์โย
ขอบคุณครับ
อาจารย์พงศุระธัญ
ขอบคุณครับ
ยะเจริญอนุกูลนะคะ จากสาขาวิชาการประกอบอาหารเพื่อสุขภาพเนาะ วิทยาลัยการแพทย์บูรณาการ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต และนี่คือรายการชีวิตชีวาช่วงอาหารดีมีสุขภาพวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะ สัปดาห์หน้าพบกันใหม่เวลาเดิมวันอาทิตย์ทางช่อง สามสิบสาม แห่งนี้วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สัปดาห์หน้า ภาวะเอ็นข้อเท้าอักเสบหรือเสื่อม พร้อมเมนูต้มจิ๋วห้ามพลาดนะคะ